สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพามาดูครัวนะคะ ครัววันนี้จะมาเปรียบเทียบครัวสองประเภทนะคะ มีครัวแบบ built-in กับครัวแบบ ก่อปูนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้พามาดูครัวบิวนะคะ ครัวบิวก็จะเป็นแบบ ในลักษณะที่สวยงาม ค่อนข้างลงตัว เป็นครัวบิวก็จะเป็นวัสดุที่แบบ กันปลวก กันน้ำ กันชื้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้ว มันก็ไม่ไม่ไม่อยู่นะคะ ถ้า เจ็ดแปด ปีขึ้นไปมันก็จะไม่อยู่ แต่ถ้าพูดถึงความสวยก็สวย สวยนะคะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าระยะนานไปมันก็จะ มีเลอะ แบบซึ่งทำความสะอาดยาก เนี่ยค่ะ ครัวนี้ทำมาประมาณเจ็ดปีแล้ว นะคะ ความสวยสวย สวยค่ะ ทันไหม สวยแต่ว่าทำความสะอาดค่อนข้างยาก แล้วก็จะมีบวม มีบวม เวลาเราทำทำครัวนะคะ ก็จะบวม แล้วก็จะมีรอยขีดข่วนได้ง่ายค่ะ ส่วนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ก็ก็สวย แต่ว่าเป็น เป็นอะไรที่ ที่ที่ที่ไม่ได้เลอะไม่ได้ โดนน้ำก็จะก็จะทนหน่อย ฝั่งนี้ ทำฝั่งนี้ทำ ทำหมดไปหลักไม่กี่หมื่นเองค่ะ ก็สวยอยู่แต่ว่า ก็ก็ก็กลัวปลวกเนาะ นะคะนี่คือลักษณะของครัวบิวนะคะ อันนี้นี่คือลักษณะของครัวบิวก็จะมองเห็นตรงนู้นที่มันบวมนะคะ มันบวม แล้วก็ลักษณะรอยมันก็จะมีรอยขีดข่วน แล้วก็มีความเลอะที่ทำความสะอาดได้ยาก
ค่ะหลังจากที่ดูครัวบิวไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นครัวปูนค่ะ ไปดูกันเลยว่าครัวปูนนี้มันจะมีอะไรยังไง ไปชม กันเลยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็พามาชมดูครัวปูนนะคะ ตัวนี้เป็นครัวปูนค่ะ ถ้าดูดีๆมันก็เนียนตาคล้ายๆกันกับตัวครัว built-in นะคะ ตัวเนี้ย ส่วนครัวปูนนี้นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาถูกกว่าครัว built-in นะคะ ครัวปูนนี้ ถ้าเลือกวัสดุที่ดีสีที่ดีที่เหมาะมันก็ก็ก็ดูสวยเหมือนกันค่ะ ก็ประหยัดด้วยแล้วก็คุณภาพก็จะคงทนถาวรรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมี แล้วก็ความสวยถ้า ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะ ถ้าเลือกวัสดุแล้วก็สีที่มันประกอบกันแล้วมันดูสวย มันก็สวย มันก็ดูเนียนตาเหมือนครัวบิวอะค่ะ
ค่ะสำหรับครัวสองแบบที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นครัวปูนกับครัว built-in ทีนี้ ดูรายละเอียดกันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวเลือกให้คุณได้นะคะ ว่าคุณจะทำครัวบิวหรือว่าครัวปูนค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณนะคะ